สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับ Teacher Teeranat นะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสัตว์รอบตัวเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ครั้งที่แล้ว Teacher ได้สอนเกี่ยวกับการจำแนกสัตว์ตามแหล่งที่อยู่อาศัยไปใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ Teacher มาทบทวนให้ก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก่อนอื่นเลยวันนี้เราต้องมาทำ quiz กันก่อนนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อเป็นแบบถามตอบนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดและดินสอขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรูปที่ teacher ขึ้นให้เลยนะคะ ให้เขียนวันนี้เป็นวันที่ปัจจุบัน เดือนและครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 นะคะ และเขียนข้อลงมา 3 ข้อ teacher จะเปิดเพลงนะคะ ถ้าเพลงจบแล้วแสดงว่านักเรียนส่วนใหญ่น่าจะเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นลงมือเขียนได้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ น่าจะเขียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำ quiz กันเลยนะคะ quiz ข้อที่ 1 สัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่บนบก ระหว่าง งู กับหนู ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในข้อที่ 1 เลยนะคะ teacher จะจับเวลา 20 วินาที ถ้าพร้อมแล้วลงมือเขียนได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนเรามาดูเฉลยกันนะคะ ระหว่างหนูกับงูสัตว์ตัวไหนอาศัยอยู่บนบกคะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือหนูค่ะ หนูอาศัยอยู่บนบกนะคะ ส่วนงูสามารถอาศัยได้ทั้งในน้ำและบนบกค่ะเด็กๆ ควิสข้อที่ 2 สัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่ในน้ำ ระหว่าง ช้าง กับปลา ให้นักเรียนเขียนคำตอบที่ถูกต้องที่สุดลงไปในข้อที่ 2 ได้เลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะจับเวลา 20 วินาที ถ้าพร้อมแล้วลงมือเขียนเลยนะคะเด็กๆ หมดเวลาแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือปลานั่นเองค่ะเด็กๆ ตอบถูกไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ควิสข้อที่ 3 สัตว์ชนิดใดอาศัยได้ทั้งบนบกและในน้ำ ระหว่างกบกับกระรอก ให้นักเรียนเขียนคำตอบได้เลยนะคะ ในข้อที่ 3 teacher จะจับเวลา 20 วินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเขียนเลยนะคะเด็กๆ หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ กบนั่นเองค่ะ กบสามารถอาศัยได้ทั้งในน้ำและบนบกนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ teacher จะมาสอนเรื่องสัตว์ที่มีขา ไม่มีขา มีปีกและมีครีบ ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทบทวนความรู้ครั้งเก่าก่อนนะคะ ว่าสัตว์เราสามารถแบ่งตามที่อยู่อาศัยได้กี่แบบกันคะเด็กๆ จำได้ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ very good สัตว์สามารถแบ่งตามที่อยู่อาศัยได้เป็น 3 แบบนะคะ คือสัตว์บก เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก ได้แก่ นก วัว แมว ช้าง ผีเสื้อ แล้วก็สุนัขค่ะ ต่อมา สัตว์น้ำ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ ได้แก่ ปลา ปู หอย วาฬ และปลาฉลามค่ะ ส่วนสัตว์ชนิดสุดท้ายประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือสัตว์ที่อาศัยได้ทั้งในน้ำและบนบก ตัวอย่างเช่น กบ เขียด อึ่งอ่าง จระเข้ ตะโขงนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะจะมีการ์ตูนเกี่ยวกับการจำแนกสัตว์ โดยแบ่งประเภทตามการที่ว่ามีขาไม่มีขา มีปีก หรือว่ามีครีบ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวไปดูการ์ตูนได้เลยนะคะเด็กๆ
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่า จากครั้งที่แล้วที่ได้รู้จักถึงการจำแนกสัตว์ตามโครงสร้างไปแล้ว ตอนนี้มีใครสามารถจำแนกสัตว์ตามโครงสร้างต่างๆได้บ้าง แต่ถ้ายังไม่แน่ใจ เรามาทบทวนพร้อมๆกันอีกครั้งนะครับ การจำแนกสัตว์ตามโครงสร้าง ขนาด เช่น สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ สัตว์ที่มีขนาดเล็ก ขา เช่น สัตว์ที่มีขาและไม่มีขา เขา เช่น สัตว์ที่มีเขาและไม่มีเขา หาง เช่น สัตว์ที่มีหางและไม่มีหาง และขน เช่น สัตว์ที่มีขนและสัตว์ที่ไม่มีขน เอาล่ะครับน้องๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเรื่องที่จะเรียนรู้กันในวันนี้เลยนะครับ จากที่เราได้รู้จักกับสัตว์ประเภทต่างๆที่แตกต่างกันไปแล้ว น้องๆจะเห็นได้ว่าสัตว์แต่ละประเภทนั้นจะมีลักษณะของการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกัน น้องๆครับ แล้วน้องๆคิดว่าสัตว์ที่ไม่มีขาจะเคลื่อนที่ได้ไหมครับ เรามาเริ่มจากสัตว์ที่ไม่มีขากันก่อนนะครับ สัตว์ที่ไม่มีขาจะใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยหรือคลาน เช่น หอยทาก มีกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เป็นเท้าในการเคลื่อนที่ ปลิง ใช้กล้ามเนื้อดูดพื้นสลับกับการยืดลำตัว
ไส้เดือนดิน เป็นสัตว์ที่ไม่มีขา จะใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่
งู ใช้กล้ามเนื้อท้องและเกล็ดช่วยในการเคลื่อนที่ เป็นต้น มาดูสัตว์ที่มีขากันบ้างนะครับ ก็จะใช้ขาในการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นเดิน วิ่ง กระโดด น้องๆต้องเคยเห็นสัตว์ที่มีขามาบ้างแล้วแน่ๆเลย เรามาช่วยกันบอกดีกว่านะครับ ว่าสัตว์ที่มีขาที่น้องๆรู้จักมีอะไรกันบ้าง
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆบอกชื่อสัตว์ที่มีขาที่รู้จักมาคนละชนิด
กบ มีขาที่ใช้ในการกระโดด
จิงโจ้ก็เป็นสัตว์ที่ใช้ขาในการกระโดดเพื่อเคลื่อนที่ไปยังที่ต่างๆเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เอาล่ะครับน้องๆ เรามาช่วยกันแยกประเภทของสัตว์ที่มีขากับสัตว์ที่ไม่มีขากันดีกว่านะครับ ให้น้องๆนำสัตว์ที่มีขาใส่กล่องสีชมพู และสัตว์ที่ไม่มีขาใส่กล่องสีฟ้าครับ ต่อไปเรามาดูสัตว์ที่มีปีกกันบ้างนะครับ สัตว์ปีกก็จะใช้ปีกช่วยในการบิน เช่น ผีเสื้อ แมลงปอ นก ส่วนสัตว์ที่มีครีบและหางช่วยในการว่ายน้ำ เช่น ปลาตะเพียน ปลาหมอสี ปลาการ์ตูน เป็นต้น น้องๆครับ ก่อนที่จะมาพบกับกิจกรรมสุดท้าย เราไปทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับ เราสามารถแบ่งสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกัน ดังนี้ 1. สัตว์ที่ไม่มีขา คือ สัตว์ที่ใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยหรือคลาน 2. สัตว์ที่มีขา คือ สัตว์ที่ใช้ขาในการเคลื่อนที่ 3. สัตว์ที่มีปีก คือสัตว์ที่ใช้ปีกในการเคลื่อนที่ 4. สัตว์ที่มีครีบและหางหรือหนวด โดยใช้ในการช่วยในการเคลื่อนที่ เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมฉายเดี่ยวแล้ว เราไปร่วมสนุกกันเลยครับ สัตว์แต่ละชนิดใช้อวัยวะในการเคลื่อนที่แตกต่างกัน เช่น สัตว์ที่มีขาก็จะใช้ขาในการเคลื่อนที่ สัตว์ที่มีปีกก็จะใช้ปีกในการเคลื่อนที่ เป็นต้น กระต่ายจัดเป็นสัตว์ที่มีขา สัตว์ที่ไม่มีขาจะใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยหรือคลาน ปลามีครีบและหางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ หอยทากเป็นสัตว์ที่ไม่มีขาจึงใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยสำหรับเรื่องสัตว์ที่ไม่มีขา มีขา มีปีก และมีครีบ พบกันครั้งหน้า เราจะได้สนุกไปกับกิจกรรมจัดกลุ่มของสัตว์ จะเป็นยังไงและสนุกขนาดไหนนั้น น้องๆต้องติดตามกันให้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนดูการ์ตูนจบแล้วใช่ไหมเอ่ยพอจะแบ่งจำพวกประเภทต่างๆได้ไหมคะว่าสัตว์ชนิดไหนมีปีกสัตว์ชนิดไหนมีขาสัตว์ชนิดไหนไม่มีขาหรือสัตว์ชนิดไหนมีครีบพอจะแบ่งออกไหมเอ่ยวันนี้นะคะ teacher มีแบบฝึกหัดนะคะถือว่าเป็นการทบทวนจากเรื่องที่เพิ่งเรียนมานะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือสมุดขึ้นมานะคะแล้ว เขียนตามรูปที่ teacher ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะแบบฝึกหัดนี้มี5ข้อนะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือเขียนได้เลยนะคะ เด็กๆ น่าจะเขียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันนะคะว่าคำสั่งให้อะไรเราบ้าง จงเติมคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาดูคำศัพท์ก่อนนะคะว่าให้อะไรกับเรามาบ้าง มีคำว่าปีก ขา ไม่มีขา ครีบ แล้วก็หาง คำเหล่านี้เราต้องมาเติมให้ถูกต้องนะคะ มาดูข้อแรกนะคะ ให้ดูว่าแมวมีจุดจุดจุด จากลูกศรชี้ส่วนไหนของร่างกายของแมวคะ ให้นักเรียนเขียนมาตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่2 ปลามีจุดจุดจุด ให้ดูนะคะว่าลูกศรชี้ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้มีหน้าที่อย่างไร ข้อที่3 นกมีจุดจุดจุด ให้ดูนะคะว่าลูกศรสีแดงชี้ไปตรงส่วนไหนของอวัยวะของนกส่วนนี้ใช้ในการสามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆได้ ข้อที่4 ไส้เดือน จุดจุดจุด เห็นไหมเอ่ยว่าลูกศรไม่ได้ชี้อะไรเลย นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าไส้เดือนมีเท้าไหม ไม่มี แสดงว่าไม่มีเท้า หรือต้องไม่มีอะไรคะ และข้อที่5นะคะ ยีราฟมี จุดจุดจุด ดูนะคะว่าลูกศรชี้ไปที่ส่วนไหนของร่างกายของยีราฟ ส่วนนี้มีหน้าที่ทำให้ ยีราฟเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆ เพื่อหาอาหารและแหล่งน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยว teacher จะช่วยนะคะ สัก2ข้อเนาะ แต่ต้องช่วย teacher หาคำตอบด้วยนะคะ มาดูข้อแรกนะคะ แมวมีจุดจุดจุด เห็นไหมเอ่ยว่าลูกศรชี้ไปยังส่วนไหนของร่างกายแมว ถูกต้องค่ะ ชี้ไปยังหางของแมว เรามาดูข้อที่2นะคะ ปลามีจุดจุดจุด ส่วนที่ teacher ใช้ลูกศรสีแดงชี้ตรงไปนี้ เป็นส่วนที่ทำหน้าที่ control ให้ปลาเคลื่อนที่ตรงตามจุดที่จะไป เราเรียกว่า อะไรเอ่ย ครีบนั่นเองค่ะเด็กๆ ตรงนี้นะคะจะอยู่ส่วนบนของปลาเรียกว่าครีบ ส่วนข้อ3 ข้อ4 และข้อ5 ให้นักเรียนลองหาคำตอบเองนะคะ ไม่ยากเลยลองดูนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้เรียนเกี่ยวกับการจำแนกสัตว์แบบที่มีขาไม่มีขา มีปีกและมีครีบไปใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะแยกแยะออกไหมเอ่ย เวลาออกไปข้างนอก เด็กๆจะแยกแยะได้ไหมว่านกเป็นสัตว์แบบไหน มีปีกใช่ไหม มีขากี่ขา เวลาไปสำรวจนะคะ ในดินชื้นๆจะพบว่ามีดิน มีไส้เดือน ไส้เดือนเป็นสัตว์มีขาหรือไม่มีขา อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ